สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมครูนิวัฒน์นะครับสำหรับการอบรมออนไลน์นะครับ เรื่องการสร้างและการพัฒนาสื่อการจัดการเรียนการสอนนะครับ ผ่านเว็บไซต์นะครับ live worksheets dot com นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็เดินทางเดินทางนะครับมาถึงคลิปที่ ห้า แล้วนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการสมัครเข้าเรียนนะครับ เรื่องการสร้างแบบฝึกหัดแบบ drop down นะครับ แบบฝึกหัดแบบ multiple choice นะครับ แบบฝึกหัดแบบ check box นะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับคลิปที่ ห้า นะครับ จะเป็นแบบฝึกหัดอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่า Join Join the Arrow นะครับ หรือถ้าที่เราคุ้นเคยก็คือข้อสอบ matching นั่นเองนะครับ คือการโยงเส้นนั่นเองนะครับ ก็คือ แบบฝึกหัดที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เข้าสู่เว็บไซต์ก่อนนะครับ เข้ามาใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับคำว่า Live Worksheet ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปใน live worksheet dot com นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปถึงแล้วนะครับ ก็มาส่วนของการล็อกอินนะครับของ Teachers Access นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ user name ก็ได้หรือว่าอีเมลที่เราสมัครไว้นะครับ แล้วก็ใส่ password ให้เรียบร้อยนะครับ เออสำหรับคุณครูที่ เอ่อมองว่าทำไมผมพูดตรงนี้บ่อยจังก็ไม่ใช่อะไรครับ ผมจะพูดอย่างนี้ทุกคลิปเพื่อให้คุณครูเคยชินนะครับ ว่ามันจะเข้าไปได้ยังไงนะครับ จะได้จะได้ไม่หลงลืมวิธีการนะครับ นั่นเองนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องเริ่มทำ ตอนนี้ก่อนอื่นนะครับ ทุกคลิปผมก็จะพูดนะครับ ก่อนที่จะมาทำอะไรในบนเว็บไซต์ Live Worksheets นะครับ เราต้องเตรียมตัวที่เป็นแบบฝึกหัดไว้ก่อนนะครับ ก็คือผมเลือกใช้ Microsoft Word นะครับ ใน Word เพราะว่าอาจจะง่ายนิดนึงนะครับ แบบฝึกหัดต่อไปเนี่ยจะเราจะเรียกว่า Join the Arrow นะครับ ก็คือการโยงเส้น ถ้าภาษาบ้านๆเราก็คือข้อสอบโยงเส้นจับคู่นั่นเองนะครับ แล้วแต่ว่าจะจับคู่อะไรนะครับ บางทีก็จับคู่รูปภาพกับรูปภาพก็ได้ จับคู่รูปภาพกับคำแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจับคู่คำกับคำก็ได้ ขึ้นอยู่กับคุณครูไปประยุกต์นะครับ ประยุกต์ใช้ว่าเราจะทำแบบไหน แต่โดยพื้นฐานมันก็คือข้อสอบจับคู่นั่นเองนะครับ ของผมก็จะเป็น match the picture นะครับ with the correct word นะครับ อันนี้ก็จะมี สิบ ข้อ ก็เอาไปฝึกหัดตัวเดิมนั่นแหละครับ ผมก็มาจัดรูปแบบมันใหม่นะ เป็นแบบนี้นะ โอเค เราทำใน Word นะครับ เดี๋ยวเราต้อง export ไฟล์ออกมานะครับ เพื่อให้มันเป็น พี ดี เอฟ ซึ่งจะสอดคล้องกับ ตัวแบบฝึกหัดที่เราจะใช้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ของผมอยู่ที่หน้าที่ สี่ นะครับ ก็เข้าตรงไฟล์นะครับ กดคำสั่งคำว่าส่งออกนะครับ แล้วก็เลือกสร้าง พี ดี เอฟ นะครับ เอาใช้ชื่อนี้ไปก่อนไม่เป็นไรนะครับ ตัวเลือกนะครับ ผมก็หน้าที่ สี่ นะครับ ผมก็มาคลิกเลือกหน้า สี่ นะครับ เราทำที่หน้า สี่ หน้าเดียวนะครับ แล้วก็ตกลง แล้วก็ทำการจัดพิมพ์นะครับ มีอยู่แล้วก็แทนที่เลยนะครับ อ่ะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ จากไฟล์ Word ที่เราทำไว้ก็จะกลายมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ ความสวยงามตรงส่วนนี้ครับ ตรงนี้อาจจะเกยกันอย่างเงี้ยนะครับ คุณครูก็ อาจจะต้องปราณีตนิดนึงนะครับ พอดีผมอาอาจจะเวลาน้อยนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยสวยงามมากนักนะครับ เน้นเน้นวิธีการใช้งานไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนของคุณครูคุณครูก็สามารถทำให้สวยงามได้นะครับ ผมยังยืนยันนะ คนที่ใช้ Canva เป็นนะครับ Canva เนี่ยจะทำให้ภาพสวยงามดูดีมากขึ้นนะครับอ่ะได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อเลยนะครับ ได้ไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราต้องการแล้ว ก็ ตอนนี้เมื่อได้ไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วนะครับ ผมลืมครับ ผมลืมให้คุณครูดูตัวอย่างครับตัวอย่างอยู่นี่ครับ ตัวอย่างแบบฝึกหัดจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดิมนะครับ ใส่ชื่อลงไปได้นะครับ class number ได้ ตอนนี้วิธีการทำนะครับ สังเกตนะครับ เราจะต้องโยงเส้นนะครับ มันก็พอเอาไปไว้ที่รูปนะครับ รูปดินสอก็จะมาเลยเห็นไหมครับ อัตโนมัติ ต้องอยู่ที่รูปนะ รูปหรือว่าข้อความนะครับ ซึ่งตรงนี้เราขีด text box ไว้นะครับ kangaroo นะครับ ผมก็จะโยงเลยนะครับ โยง kangaroo มานี่นะครับ อ่า ได้แล้วหนึ่งเส้นนะครับ dolphin นะครับ dolphin อยู่ข้างล่างนะครับ ผมย่อจอนิดนึงนะครับ อ่า dolphin ก็ลงมานี่นะครับ อ่า เอ่อ kitten อยู่นี่นะครับ kitten crab crab นะครับ อยู่นี่นะครับ ก็โยงมา parrot อยู่นี่นะครับ camel อย่างเงี้ยถ้ามันไม่ถึงกรอบเห็นไหมครับ มันจะโยงไม่ได้เห็นไหมไม่ถึงนะครับ ต้องถึงนะครับ เพราะว่าให้ตรงกับที่เราลากเส้นไว้นะครับ rabbit นะครับ rabbit ก็จะเป็นอันนี้นะครับ rabbit เอ่อ eight นะครับ เป็น snake นะครับ snake อันนี้ผมไม่ได้ทำครบ สิบ ข้อ เพราะว่า พอดีพื้นที่มันจำกัดก็เลยทำแค่ แปด ข้อนะครับ อ่ะแบบนี้นะ ลองดูนะครับ ผมทำแค่ แปด ข้อ ตอนเฉลยมันให้คะแนนนะครับ มันจะให้เท่าไหร่นะครับ check my answer นะครับ เห็นไหมครับ มี แปด ข้อมันก็ให้ สิบ เต็มอยู่ดีเห็นไหมครับ เพราะว่ามันจะตั้งไว้ที่ สิบ เต็มตลอด อันนี้คือผมถูกทุกข้อครับ มันก็เลยให้ สิบ เต็มไปแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ ต้องต้องดูจำนวนข้อให้ดีนะครับ อย่างที่ผมบอกทำสิบ ข้อดีที่สุดนะครับ อันนี้คือลักษณะแบบฝึกหัดที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้นะครับ โทษทีครับ เมื่อกี้ผมลืมให้ทำอันนี้ก่อนนะครับ โอเคแล้วนะ อ่าเดี๋ยวผม refresh หน้าไว้นะครับ จะได้ไว้อธิบายตอนหลัง โอเค เรากลับมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ขยายจอนะครับ เท่าเดิม <coughs> กลับมาที่ user เรานะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ก่อนเริ่มทำแบบฝึกหัดใหม่ก็มาที่ make interactive worksheet ตรงกลางนะครับ เข้าไปนะครับ เลือกคำสั่ง get started ตรงนี้นะครับ เข้าไป เหมือนเดิมครับ step แรกนะครับ ต้องอัปโหลด worksheet ก่อน ต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ JPEG ก็ได้หรือว่า พี เอ็น จี นะครับ ตอนนี้ที่เราทำไว้คือ พี ดี เอฟ นะครับ คือถ้าใครใช้ Canva นะครับ Canva เนี่ยมันจะให้เซฟไฟล์ออกมาได้ทั้ง สาม ประเภทเลยครับ พี ดี เอฟ JPEG แล้วก็ พี เอ็น จี นะครับ อ่ะผมมาเลือกไฟล์ที่ผมทำไว้นะครับ Join with Arrows นะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ โทษทีอยู่นี่นะครับ Join with Arrows เสร็จแล้วก็อัปโหลดครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปแรกๆเนี่ยตอนพูดจะใช้เวลานานนะครับ ตอนคลิปหลังๆเนี่ยจะเริ่มเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า คุณครูน่าจะเริ่มพอเข้าใจวิธีการสร้างแล้ว ผมก็จะไปเร็วนิดนึงนะครับ คลิปมันจะได้ไม่ยาวมากนะครับ แต่ก็ไปเร็วไม่ได้แปลว่าจะไม่เข้าใจนะครับ จะต้องพยายามให้เข้าใจ ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ มาถึงคุณครูก็สร้าง text box ตรงนี้ก่อนเลยชื่อ ห้ามลืมนะครับ ถ้าคุณครูลืม เด็กจะไม่มีที่สำหรับการใส่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับ อ่าใส่ก่อนเลยขั้นแรกให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ วิธีการคือคุณครูจะต้องทำ text box ทั้งสองฝั่ง เพราะมันเป็นการโยงเส้น เข้าหากันใช่ไหมครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำฝั่งนี้ก่อนนะทำให้หมดเลยนะครับ วิธีการครับ ทำ text box กรอบรูป เห็นไหมครับ ไปที่รูปภาพอย่างนี้นะ คือเราว่าลากเส้นไปตรงไหนนะครับ เวลาโยงเส้นน่ะพื้นที่ของลูกศรจะต้องอยู่ในบริเวณที่เราลากไว้นะครับ โยงเสร็จนะครับ คำสั่งที่จะใช้ทวนนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น ที่เป็นแบบ drop down จำได้นะ drop down เราเลือกคำสั่งคำว่า choose ถ้าเป็น multiple choice เราเลือกคำสั่งคำว่า select ถ้าเป็น check box เราใช้คำสั่งคำว่า tick ส่วนวันนี้นะครับ join the arrows นะครับ โยงเส้นเราจะใช้คำสั่งว่า join นะครับ J O I N join แล้วก็ใส่ colon colon นะครับ <coughs> ใส่ colon เสร็จให้เราใส่หมายเลขครับ หมายเลขข้อครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งก็ใส่เลขหนึ่งครับ อ่า เห็นไหม ข้อที่หนึ่งใส่เลขหนึ่ง John number one นะครับ ข้อที่สองครับทำเหมือนกัน คลุมดำคลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ John เหมือนเดิมครับ J O I N เครื่องหมาย colon นะครับ แล้วก็เลขสองเพราะเป็นข้อที่สองเห็นไหมครับ ผมแจ้งไปแล้วว่าถ้าคำสั่งเราถูกนะครับ พิมพ์ถูกอะไรถูกมันจะขึ้นขีดเส้นใต้ให้ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับ อ่า ตอนนี้ขี้เกียจแล้ว Copy ได้ไหมครับ ได้ครับ อ่า คลิกอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้มันขึ้นวางแล้วก็ Ctrl C Ctrl V ครับ มาแล้วครับ อ่า นี่อาจจะต้องจัดนิดนึงนะครับ ให้คลุมนะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเลขครับ จาก สองเป็นสามนะครับสำหรับบางคนบอก crop แล้วมันคอยจะเลื่อนอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ต้อง crop ก็ได้ครับ ไม่ต้อง copy เอาก็ได้ครับ เรา ตีกรอบเอาอาจจะง่ายกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวผมตีกรอบแล้วกันนะครับ ข้อสี่นะครับ อย่างนี้เลย อันนี้อาจจะต้องทำให้ครบทุกข้อนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันโยงเส้นไม่ได้นะครับ John four นะครับ number four ต่อไป number five นะครับ รูปนี้ background ตรงไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ นะครับ ความสวยงามก็จะอยู่ตรงตอนที่เราสร้างใน Word นะครับ หรือสร้างด้วยโปรแกรมอื่นก็ตามนะครับ ถ้าเราทำสวยงามเดี๋ยวพอมัน export ไฟล์ออกมา มันก็จะสวยตามนั้นนะครับ J O I N John six นะครับ ข้อที่ หก ต่อไป seven นะครับ คลุมดำนะครับ ไม่ใช่คลุมดำสิ คลุมข้อความสร้าง text box เอ่อเราเรียกว่า text box นะครับ ข้อที่ เจ็ด นะครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อ แปด ปึ๊บ คลุมนะครับ อ่ะ อันนี้ไม่เต็มครับ อ่ะ J O I N John eight นะครับ ข้อที่ แปด number eight นะครับ โอเค ฝั่งนี้เราจบแล้ว เคลียร์แล้วนะครับ ย่อคืนนะครับ ก็ไล่มาเลย จอห์นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปฝั่งขวาบ้างครับ ที่เป็นการจับคู่ครับ ง่ายๆครับ เหมือนเดิมครับ คุณครูก็ต้องตีกรอบมันก่อนนะครับ เพราะถ้าไม่ตีกรอบจะไม่สามารถกำหนดพื้นที่ในการโยงเส้นได้นะครับ ตีกรอบปุ๊บเสร็จแล้วนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า John ใส่เครื่องหมายโคลอนไว้เลย ตอนนี้ก็ต้องมาดูว่าคำว่า parrot เนี่ยครับ มันเป็นคำตอบของข้อไหน คือการจับคู่กันมันจะต้องเหมือนกันใช่ไหมครับ parrot เป็นคำตอบของข้อ ห้า ใช่ไหมครับ John ห้า ก็ต้องพิมพ์เหมือนกันครับ อันนี้ก็ใส่เลขห้าครับ เป็น John ห้า เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาโยงเส้นมันก็จะถูกครับ John ห้า พบกับเจอ John ห้า นะครับ ก็จะตรงกัน เห็นไหม ต่อมาดูข้อต่อมานะครับ ดู camel นะครับ camel นะครับ J O sorry J O I N John นะครับ camel อยู่ข้อที่อะไรครับ camel camel อยู่ number six นะครับ ใส่เลขหกอ่ะ John six kitten kitten นะครับ อยู่ตรงกันเลยนะครับ John J O I N John นะครับ kitten ก็ number three นะครับ อ่า ต่อไป snake นะครับ snake เอ่อ snake ก็จะเป็น John J O I N sorry J O I N John เอ่อ snake อยู่ไหนครับ snake โอเค number eight นะครับ ใส่นะครับ John ต่อไป crab crab นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นวิชาอื่นคุณครูก็ได้หมดเลยนะครับ <coughs> sorry คณิตศาสตร์ ภาษาจีน ภาษาอะไรเงี้ยได้หมดเลย เพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยมันเป็นส่วนที่เราพิมพ์ไว้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับ คือพูดง่ายๆว่าตัวโปรแกรมมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวพิมพ์ภาษานะครับ คุณครูทำมาได้เลยนะครับ วิชาอะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่ลักษณะของแบบฝึกหัดเอาเองนะครับ ได้หมดทุกภาษาเลยนะครับ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นก็ได้ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทยอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ที่คุณครูออกแบบนะครับ เอา kangaroo นะครับ โอเค number one นะครับ ต่อไป dolphin นะครับ dolphin John J O N dolphin เอ่อโอเค number two นะครับ the last one นะครับ rabbit เอ่อ rabbit J O I N นะครับ sorry J O I N rabbit เอ่อ number seven นะครับ โอเค ผมทำโอ้ผมพิมพ์ผิดนะครับ sorry โอเค ครบหมดแล้วนะครับ เห็นไหมเราใส่ครบหมดแล้ว จอห์นหนึ่งตรงรูป kangaroo ก็จะตรงกับคำว่า kangaroo ก็เป็นจอห์นหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมครับ ตรงกัน dolphin จอห์นสองก็จะตรงกับที่คำว่า dolphin ข้างล่างครับ เป็นจอห์นสองเหมือนกัน โอเคนะ เมื่อทำเสร็จทดสอบครับ ด้วยการ preview นะครับ ขออนุญาต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ preview รูปแว่นตาเหมือนเกินเหมือนเดิมนะครับ preview อ่ะ preview เหมือนเดิมนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลได้ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองโยงเส้นว่ามันถูกไหมนะครับ เมื่อกี้นี้ kangaroo นะครับ อยู่ข้างล่างใช่ไหมอึดอึดอึดอ่ะ ตรงนี้นะครับ ผมย่อให้เล็กลงนิดนึง kangaroo นะครับ dolphin dolphin ก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมทำใหม่นะ ไม่ใช่อันที่ผมเล่นให้ดูตอนแรกนะครับ เราทำใหม่เมื่อกี้นี้ครับ อ่ะเราก็ดูว่าใช้ได้ไหมนะครับ parrot นี่นะครับ สังเกตถ้าโยงไม่ตรงเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ถึงก็ไม่ได้ เลย เลยก็ไม่ได้นะครับ ต้องพอดีกับกรอบที่เราตีไว้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเด็กก็อาจจะบอกว่าเราว่าโยงไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะโยงไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับ อ่าอย่างนี้ rabbit snake โอเค อ่าแสดงว่าใช้ได้นะครับ ถูกต้องแล้วก็กด finish นะครับ อ่ะก็สิบเต็มนะครับ แบบนี้ โอเค เราลองดูแล้วใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการ save นะครับ เหมือนเดิม รูปแฟ้มมีเครื่องหมายถูกนะครับ เอาเมาส์ไปวางจะขึ้นคำว่า save S A V E นะครับ คลิกเลยนะครับ save อ่าเหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่แชร์ให้ใครนะครับ จนกว่าเราจะแน่ใจว่าทุกอย่างที่เราทำเป็นลิขสิทธิ์เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราตอบ no I want to keep it private ไปก่อนนะครับ โอเค เราตั้งชื่อครับ ผมก็ตั้งชื่ออันอื่นไปก่อน แต่ของคุณครูก็ตั้งชื่อให้ตรงกับตัว worksheet นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องนะครับ save ครับ อ่า save เสร็จกลับมาหน้านี้ เดี๋ยวผมจะ add ไปที่ my workbook ผมนะครับ my workbook ผมนะ อ่ะ ไปเลยนะครับปึ๊บ มาแล้ว ผมก็มาใส่ใน animal two ผมเหมือนเดิมนะครับ add worksheet อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ผมเข้าไปดูใน workbook ผมเกิดอะไรขึ้นนะครับ workbook ผมตอนนี้มีใบงานอยู่ สาม ชิ้นแล้วเห็นไหมครับ มี worksheet อยู่ สาม แผ่นแล้วที่ผม add ไว้นะครับ สมมุติว่าผมจะส่งอันนี้ให้เด็กทำนะครับ เห็นไหม มันก็จะขึ้นมานะครับ เราลองกด เอ่อ preview ก็ได้นะครับอ่ะกด preview พอกด preview นะครับ มันก็จะกลับมาหน้าหน้านี้ครับ เห็นไหม preview ให้ดูเห็นไหมครับอ่าอยู่ในเล่มนั่นแหละ workbook เห็นไหมครับ preview ได้นะครับ อ่ะ ถ้าเราจะส่งให้เด็กนะครับ ก็ assign as homework นะครับ ตอนนี้ assign as homework ถ้าเป็นแบบนี้ครับ มันจะส่งให้เป็นรายบุคคล อันนี้ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ส่งให้เด็กเป็นรายบุคคลได้เลยในห้องกำหนด time limit ได้ด้วยนะครับ อันนี้อาจจะอาจจะต้องเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ให้คำสั่งได้นะครับ time over เป็นยังไงนะครับ เลือกเด็กได้นะครับ ว่าจะให้เด็กคนไหนทำนะครับ choose student ตอนนี้ผมไม่มีเด็กอยู่ก็เลยเลือกไม่ได้นะครับ แบบนี้นะ แต่ถ้าเราต้องการแบบวิธีการที่เราส่งให้เด็กปกตินะครับ เราก็ อันนี้ move to page นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ เราก็อาจจะมาที่ edit นะครับ มาที่ edit page โอ้อันนี้ไปไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร แสดงว่าอยู่ในโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ย อยู่ใน workbook นะครับ sorry อยู่ใน workbook แล้วนะครับ อาจจะไปตรงนู้นตรงนี้ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะส่งงานให้เด็กนะครับ มาอยู่ใน worksheet ดีกว่านะครับ my worksheet เนี่ย มันก็จะมาอยู่ในนี้ด้วยนะครับ my worksheet แบบนี้เลยนะครับ เราจะส่งเราก็สมมติเมื่อกี้อันนี้นะครับ เราก็เลือกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กด copy เอาตรง นี้ไปนะครับ copy เอาลิงก์นี้ไปให้เด็กนะครับ เป็นแบบนี้นะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่สี่นะครับ ไม่ใช่สิคลิปที่ห้านะครับ เป็นเรื่องของการสร้างแบบฝึกหัดแบบประเภทเราเรียกว่า คือในใน Word ในคำ wording มันนะครับ ใช้คำว่า join with arrow นะครับ แต่ว่าอันนี้ ก็คือเป็นการโยงเส้นนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆโยงเส้นระหว่างภาพกับคำหรือคำกับรูปภาพแล้วแต่ของเรานะครับ คุณครูก็สามารถเอาไปปรับใช้ในวิชาของครูได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เมื่อคุณครูดูจบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลงชื่อให้ผมนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็โรงเรียนนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ใช้เป็นข้อมูลในการ ออกใบกิตติบัตรให้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอตอนท้ายสุดนะครับ คงให้คุณครูนะครับ ส่งแบบฝึกหัดหรือว่า worksheet ที่คุณครูถนัดนะครับ ให้ผมสองชิ้นนะครับ เพื่อเป็นการ ทดสอบเพื่อให้แน่ใจว่าคุณครูสามารถสร้างได้ แล้วก็สามารถ copy ไฟล์ส่งงานให้เด็กได้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ตรงไหนที่มีความคลาดเคลื่อนไม่ตรงนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ ดูไม่ทันนะครับ คุณครูก็ย้อนดูในคลิปนะครับ ถ้าไม่สะดวกก็สอบถามใน ไลน์ ได้นะครับ ในกลุ่ม ไลน์ ของเรานะครับ ของ พี แอล ซี นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ